อันนี้แล้วแล้วครับ
เดี๋ยวไหนจบ
โอ้ขึ้นไปเบิดแล้วครับ ด่างมันเอามาเบิดไป
ยังยังเดี๋ยวสิเอาอีก
นี่นะ นี่ครับ
กินหนังก่อน
พักเมื่อยนะครับ พานครับพานผึ้ง ครับชุดชุดชุดเอามิม
เราไว้แท้โอ้ย เอาไปหนีหมดสายอยู่เนี่ย
ที่ โอ้ยมันประสาทแล้ว
เบิ่งครับโอ้ด่างด่าง
เอ้ย
ด่างงามครับ นี่ครับมากินน้ำพัก พักเมื่อยฮ้อน
นี่ดีสุดสุดสุดเอาปืน
เออต้องหอนแล้ว
เฮีย
พวกเดียวแล้วยากี้หอยอ่อนยากี้สั่น
เพราะว่า เป็นชุดป้องกันครับ
เอาเสียเลี้ยงเอาเลยไปเลยไปเร็วไปเร็วน้ำก้นที่ตั้งตั้งตั้ง
แม่นตี
เฮ้ยอยู่หลังเจ้าอ่ะ
แม่นตี
สองสามตัวพุ่นน่ะ อันนี้ครับแม่นี่
แค่กิน
จะตีแห้งจะตีแห้ง
เดี๋ยว
สองตัวอยู่หลังเจ้า
เดี๋ยว มาดอก
เขาต้องเป็นตะเมียแท้ฮ้อนเตีย
เมื่อยตัว
พกไม้แม่นี่ที่สุด
เสีย
นี่ครับ
นี่ คือดีแต่เอาต่อป่ะนี่
เอาดูเหลือตัว
โอ้ย
แม่เกาะบ่ออกเลยอยู่หลังพญาออดสองตัว
แม่นี่เดียวนี่
สองตัวพุ่นแล้วน่ะ
อันนั้นละ
บ่หนีเลย
ไม่ไปยัยแม่แม่คู่แน่ น้ำเย็นนั่น ไม่ต้องกินเนี่ย
บ่แม่นบ่ควรดอกเพราะว่าแม่นขึ้นเด้อ
อันนี้เพิงใหญ่ครับ
เปลี่ยน
มึงโตใหญ่อันนี้เพิงหลวงครับ
พอมียาดีอยู่
ว้าว
<laughs> ตัวจังไหนมันบินหนีล่ะเนาะ
ท่านเขาบอกว่าเขาตัว โอ้
บ่อยู่หลังนี่
<laughs>